แม่แกเข้าห้องนี้ แม่ขึ้นบ่ล่ะแม่เขาบ้าน ขึ้นบ่ นั่งลายแม่ ตัวแทนแม่เพิ่น แม่ยายเฒ่ามาเลี้ยงเพิ่นเลยว่าอีแกกับลูกกูคือกันลูกยายเฒ่าเจ้า แม่คาดอก เอานี่บ่แม่เจ้า แม่ขาวแม่แก ยายเฒ่ามาเลี้ยงก็เลย ย่ำแม่บ่อยู่พ่อแม่ไปอยู่มันไปออก
แล้ววันนี้ที่ให้ไผก็รับเงิน
อันคุณแม่แหละ
คุณแม่
คุณแม่แหละ คุณยายแหละ แม่เป็นยายเฒ่า แม่ได้เอาบ่ล่ะ เพิ่นเลี้ยงเพิ่นตาหน่อยว่าซั่นกูบ่ยอมนี่ก็กูบ่ได้เลี้ยง
เอาวันนี้วันที่แล้วเด้อวันนี้เด้อที่ให้อีแม่นั่นแบกเงินได้แม่ บ่มันว่าสิให้ยางยางซื่อๆนี่ให้ยางคดยางกุหลาบบักเทน่ะได้แหละแม่เด้อ แม่ เอา1 2 3 วันนี้เอาเจ้าสาวมาเจ้าสาวมาเพิ่นผมเงินน่ะที่เป็นลูกเพิ่นน่ะที่บ้านนี่เป็นลูกเพิ่นเอาเจ้าสาวออกมาเจ้าสาวออกมา เจ้าสาวออกมาเจ้าสาวออกมายืนใดเจ้าสาวออกมา เพิ่นผมแล้วเป็นลูกเพิ่นแล้วเป็นลูกที่แม่ดองแล้วบ้านนี่ มาเอามาเอาเจ้าสาวออกมาบ้านนี้